สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
นางค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อขนแกะขนวัวค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะลูกค้าจ๋าราคา 6,756 บาทนะคะ น้ำหนักค่ะลูกค้าจ๋า 16.88 กิโลคิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋ากิโลละ 400 บาทนะคะจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการ8 ถึง 10 ชิ้น ตกต้นทุนต่อชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า675 บาทนะคะอาตากล้องขาโปรอีกแล้วตากล้องขาโปรอีกแล้ว ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะลูกค้าจ๋าต้อนรับหน้าหนาวต้อนรับเดือนธันวาเลยก็ว่าได้จนถึงแบบว่าต้นปีเลยก็ว่าได้นะลูกค้าจ๋าปกติลูกค้าจ๋าคิดเป็นกิโลนะ กิโลละ 400 ไม่ขายรายการสุดท้ายค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะ400 ไม่ขายเอาไปเลยลูกค้าจ๋าในราคา คิดเป็นกิโลกิโลละ 320 บาท อ่ะราคาเต็มๆของเขาลูกค้าจ๋า 6,756 บาทก็ไม่ขายนะ ถุงนี้ขายในราคา 5,404 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะมากกับช่วงนี้อากาศแบบนี้ลูกค้าจ๋าเทศกาลแบบนี้ลูกค้าจ๋าฤดูแบบนี้ลูกค้าจ๋าประเทศเปิดแล้วนะคะ ลูกค้าจ๋าหรือแม้แต่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือนะคะ ลูกค้าจ๋าขึ้นภูขึ้นดอยนะคะ แนะนำตัวนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆค่ะลูกค้าจ๋าขายแหล่งที่แบบว่าไปทำพาสปอร์ตค่ะหรือไลฟ์สดขายค่ะลูกค้าจ๋าหรือเปิดหน้าร้านก็ได้
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
หมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋ามีเป็นทั้งโค้ทยาวแล้วก็เป็นตัวสั้นนะ
ค่ะ
แต่ยังคงแบบว่าคงเดิมของเขาเป็นขนแกะขนวัว
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นสไตล์แบบนี้เลย ลูกค้าจ๋าอย่ารอช้านะ
ว้า ว
เอาต้นทุนต่อชิ้นนะปกตินะ
ค่ะ
ถ้าเป็นโค้ทแบบนี้เยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่ม
ค่ะ
เป็นตัวสั้นๆแบบนี้เยอะๆต้นทุนอาจจะลด
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ปกติต้นทุนของเขาอยู่ในราคา 675 บาท
ค่ะ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
พ่อค้าแม่ค้าลูกค้ายายค้าตาค้าข้างบ้านค้าหมดลูกค้าจะ
ค่ะ
<laughs> คือแบบว่า
ขาวหมดอ่ะ
สนใจ สนใจค่ะลูกค้าจะเอาไปเลยสำหรับสมาชิกบัคนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในราคา
เท่าไหร่คะ
540 บาท
ต่อตัวนะคะลูกค้าจ๋าป้า
ต่อตัว ขายค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถได้หลักพันได้
2,000 1,500 1,200 1,800 1,900 2,500
ได้ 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 อันนี้หนูใส่มาจากอลอสแองเจลิสนะคะ
ลอสแอนเจลิสอันนี้เป็นงานยุโรปนะลอสแอนเจลิสได้เหมือนกันเพราะว่าฐานผลิตเขาทั่วโลก
ได้ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
สุดคุ้ม
คุ้มมาก
ไม่ได้ขายหมวดนี้
ค่ะ
เรามีเป็นหมวดอื่นค่ะเกือบ
ค่ะ
10 รายการค่ะสามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าไม่ได้ขายแนวกันหนาวเรามีเป็นแนวแฟชั่น
ค่ะ ได้ค่ะ
ไม่ได้ขายแนวแฟชั่นค่ะลูกค้าจ๋าเรามีเป็นแบบว่าเสื้อโปโลผู้ชาย
ค่ะ
กางเกงเลกกิ้งก็ได้ลูกค้าจ๋าเกือบ
ใช่ค่ะ
10 รายการสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋า
ไม่ ใหม่
สวยอ่ะ
เสียหายน้อยเกรด
ค่ะ
A ด้วย
ค่ะ
เป็นขนแกะค่ะ เป็นขนวัวค่ะลูกค้าจ๋าในหนึ่งถุงมีทั้งแกะแล้วก็มีทั้งวัวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าขนแกะแท้ไหม ขนวัวแท้ไหมอันนี้ต้องขออภัยนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเป็นงานนำเข้าจากงานยุโรปนะคะ
ใช่ค่ะได้อีกแล้วค่ะ
ได้อีกแล้วเหรอคะ
ขอเป็นโทนสีดำบ้างอุ้ยเลิศมากอันนี้น่าจะเป็นวัวอันนี้ของพี่เป็นแกะ
จ้า
ของนาเป็นวัว
เป็นงัว
เป็นวัว
เป็น
เป็นวัว โอ้ย
เป็นวัว
เป็นวัวโอ
เป็น้
ยจะไปพี่จะไปถือ
จักไพ่ผิด
พ่อบากันลูกค้าจ๋างานยุโรปก็จริงนะแต่ว่าไซส์ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากไซส์ของคนไทยนะลูกค้าจ๋าไซส์ของคนไทยเลยอันนี้เป็นแบบว่าตัวยาวๆอุ้ยเลิศ
อ่ะ ค่ะ วิได้อีกแล้ว ค่ะ วิ ได้อีกแล้วค่ะ
เลิศมากไม่น่าเชื่อค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้ปกติราคา
ค่ะ
6,756 บาทใจดีอีกแล้วบริษัทบัคใจดีอีกแล้วต้อนรับหน้าหนาวเอาไปเลยในราคา
ค่ะ อีกแล้ว ค่ะ
5,404 บาทเท่านั้นป้าคุ้ม
คุ้มจริงค่ะ
ลดเหลือต้นทุนประมาณการนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการ540
ค่ะ
บาท นี่กัน
เดี๋ยว
ตากล้องอ่ะ
โพยข้อสอบเหรอคะ
ตากล้องอ่ะดู
ไม่น่ารักเลย
ลูกค้ารู้หมดเลยตากล้องอ่ะตากล้องก็ไม่ซูมลงเลยอ่ะมีการหัวเราะด้วย
พี่ ใช่แล้วหนูว่าเปลี่ยนตากล้อง
มีการหัวเราะ เปลี่ยนตากล้องนานๆทีถือโทรศัพท์ก็มีปัญหาเลยตากล้องอ่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มกันไปเลยป๊อดใหม่มาตากล้องซูมไม่ทีค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้
ป้าอันนี้น่าจะเป็นของคนแกะนะคะใช่ไหมคะตากล้องน่าจะแกะเนาะเมื่อสักครู่นี้น่าจะเป็นวัวนะคะลูกค้าจ๋าป้าแต่ไม่แห้งแล้วด้านในของเขาค่ะลูกค้าจ๋าคือแบบว่าเขาจะเป็นซับในประมาณแบบนี้คือใส่แล้วไม่คันคายนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่แล้วไม่คันคายนะลูกค้าจ๋าตัวหนึ่งนะสามารถไปต่อยอดได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
ลูกค้าจ๋าขายตัวละ 2-3 พันยังได้
ใช่ค่ะ
หรือค่ะลูกค้าจ๋าไปเที่ยว ญี่ปุ่นเกาหลี
ค่ะ ได้
ออสเตรเลียอเมริกาใต้อเมริกาเหนือลูกค้าจ๋าสามารถซื้อไปหันกันใช้งานก็ได้
ได้ ได้ได้ ใช
ไม่จำเป็นต้องขายอย่างเดียวค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าค่ะนางจ๋าที่ว่ารู้จักเพื่อนนะเอาไปหารกันใช้งานก็ได้นะคะ
่ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจะวิ่งหนูได้อีกแล้ว
พี่ก็ได้นี่เหมือนกันเลย
ถึงจะดำแต่สวยนะ
ดำสวยแล้วใหม่อ่ะ
ลูกค้าถึงจะสีดำแต่เขาสวยนะลูกค้าจ๋าแล้วด้านในเขานะคะเหมือนที่พี่แอลเอาให้ดูเมื่อกี้อ่ะเขาจะเป็นซับผ้าร่มนะคะไม่คันคายนะคะลูกค้าจ๋าแล้วอบอุ่นมากเหมาะมากกับอากาศหนาวๆอากาศเย็นๆค่ะลูกค้าจ๋าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะลูกค้าจ๋ายิ่งช่วงนี้นะคะเปิดประเทศแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้หมดเลย
สวยอ่ะ
แนะนำเลยนะคะ
ดูค่ะความยาวของแขนเหมือนทำมาแบบว่าเนื้อคู่เราเลย
ได้ พี่แอลขอเกือบบูทหน่อย
ลูกค้าจ๋า ขอเกือบบูทแล้วก็ไซส์เป็นไซส์ของคนไทย
ขอเกือบบูทหน่อย ค่ะวิสวย
ไซส์ของคนไทยนะยุโรปก็จริงไม่ได้ใหญ่นะจะเป็นไซส์แบบว่าไซส์
ใช่ค่ะ ค่ะ
L ก็ได้
จ้ะ
XL นิดนึงก็ได้นะลูกค้าจ๋าอุ้ยแต่ว่าไม่
ค่ะ ไม่แต่อันนี้เชือกอะไรหนูไม่รู้อะ
แห้ง เกรด A ลูกค้าจ๋าอันนี้เปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะกระดุมเสียหาย
สวย ค่ะ ค่ะ
อาจจะบ้างซ่อมแซมอาจจะบ้างได้ถึง 15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแต่สวยจริงลูกค้าอยากได้อะ
ป้า ดู สวยอ่ะไม่อ่ะ เราจะเอาไปเที่ยวเหนือดีไหม
เราจะไปญี่ปุ่น
เราจะไปญี่ปุ่นนะหรือว่าเราจะไปเหนือดีไหมขึ้นเหนื้
ใช่ ก็ได
อก็ได้นะคะป้าสวยค่ะดูค่ะจะดูด้านหน้าก็ใหม่ด้านหลังก็ใหม่ในหนึ่งถุงมีสองเนื้อผ้า
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีเป็นทั้งแกะค่ะ
ค่ะ
มีเป็นทั้งวัวค่ะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ถุงอันไหนว่าจะวัวเยอะ
ค่ะ
จะแกะเยอะค่ะลูกค้าจ๋าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ถุง
ค่ะ
แต่ว่าลูกค้าสนใจนะสามารถเข้ามาดูได้นะเพราะว่าถุงของเขาเป็นแบบนี้ ถุงงานยุโรปของเราค่ะลูกค้าจ๋าจะถุงประมาณแบบนี้สามารถดูได้ที่หมายถึงว่ามาดูข้างๆกระสอบได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าว่าอันไหนจะขนวัวหรือว่าจะขนแกะเยอะนะลูกค้าจ๋าหรือว่าขายอยู่แล้วเล่นอยู่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำให้ซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้
ใช
นะคะ
่ค่ะ
อันได้เหมือนกันนะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอ ขายดีเราบอกต่อกันเลยทีเดียวนะลูกค้าจ๋าในหนึ่งถุงอีกรอบค่ะมีทั้งตัวสั้นและตัวยาวนะลูกค้าจ๋าแล้วแต่ถุงว่าอันไหนจะสั้นจะยาวเยอะ
จ้า จ้า ค่ะ
ถ้าเป็นยาวแบบนี้ค่ะตะก้องจ๋าต้นทุนอาจจะเพิ่ม ถ้าเป็นสั้นๆแบบนี้ค่ะตะก้องจ๋าเหงียนขึ้นมาค่ะตะก้องขาอาจจะเป็นแบบว่าต้นทุนอาจจะลด
อ่ะ เงี้ย จ้า
แต่ทางนี้ทางนั้นตีอะไรนะคะเขาเรียกมายังการันตีไหม
ไม่การันตี
ไม่การันตี
ใช่ค่ะ
ว่าอันไหนจะเยอะอันไหนจะน้อยงามแห้งแค่
ค่ะ จ้าสวยอ่ะให้ดูใกล้ๆ
อันนี้ เป็นวัว
อันรู้ได้ไงคะว่าเป็นวัว
ป๊อ ด ไม่มันจะไม่วัวก็วัวอันนี้ของพี่ก็วัว
แต่ด้านในเป็นหนังกลับ วัวใช่ไหมคะ
ขนคนละอย่างอันนั้นก็แกะไงคะอันนี้ก็วัว ของนางวัวป๊อดคือทำไมมันละมุนมากค่ะ
อ่ะ คือสวยอ่ะลูกค้า
คือสวยมากคือเงามาก
เงาแบบใช่ลูกค้าจ๋าแล้ว
ดูค่ะตัวสั้น
โปรโมชั่นสุดคุ้มด้วยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำเลย
คุ้มมากค่ะ ดูค่ะ นางของพี่เล่นแบบว่าโทนสี detail แบบว่าบางสีจะเป็นเข้ม
อ่ะ จ้ะ
ของนางจะเป็นสีเรียบๆแต่ว่าเงามากกระดุมของนางด้านหน้าค่ะป๊าดเป็นกระดุมยาวบักคักเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ กระดุมอันนี้ไหม
อุ้ยสวยมากอะกระดุมแบบว่าเล่นแฟชั่นของเขามาเลย
เหมือน สวยอ่ะใช่แล้วลูกค้าจ๋าอุ๊ย
ของพี่
คืออยากได้เองอ่ะ
เป็นแบบนี้ไม่ใช่กระดุมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเหมือนกิ๊บติดด้านในนะคะ
อะไรคะ กิฟติดปาดแต่สวยจริงลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะลูกค้าจ๋าตามร้านแบบว่าเช่าชุดนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำนะใครที่เปิดร้านเช่าชุดนะคะไม่ว่าจะเป็นชุดแบบว่าท่องเที่ยวต่างๆนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำสนใจรีบ
ค่ะ
F กันเลยทีเดียวลูกค้าจ๋าเน้นย้ำอีกรอบค่ะหมวดนี้เป็นโปรโมชั่นโปรนาทีทองคืนกำไรให้ลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคนะหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่สนใจในราคาคิดเป็นกิโลละ320 บาทก็ไม่ยาก
ค่ะ
ซื้อยังไงก็ได้ให้ลดเบ็ดเสร็จเบ็ดเตล็ดแล้วให้ลดเหลือ 20,000 นะลูกค้าจ๋าก็จะได้ในราคาคิดเป็นกิโลละ320
ค่ะ
บาทเหมือนกันนะคะแล้วก็ได้เป็นสมาชิกกับบริษัทบัคได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะสวยอ่ะ
ป๊า ดดูค่ะ ขอตัวสุดท้าย
ยังไงคะ
และท้ายสุดคือลดมากเป็นโค้ดมาเลยอันนี้เป็น
อุ๊ย ค่ะ ตัวสั้น
เป็นแกะเป็นวัวไหมคะตะกร้องวัวเนาะวัวไหมคะ
เป็นแกะเป็นวัว จักวัวจักแกะ
เหมือนแกะแต่ไม่ใช่นะเป็นวัวเนาะหรือแกะแต่ก็ย่องๆคือแกะนะลูกค้าจ๋า
แม่
แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นวัวนะคะตัวนี้เป็นวัวนะคะอันนั้นเอาวัวผสมแกะแล้วค่ะ
อ่ะ คุณแบว
<laughs> ดูยาก
วัว
เราจะไม่ได้ผิดไง
วัวผสมแกะ
เราจะไม่ได้ผิดไงว่าจะเอาวัวก็ได้หรือเอาแกะก็ได้
อ่ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
เฉพาะกลุ่มสนใจ CF ได้นะคะ อันนี้เราประมาณการนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับโมนี้นะคะ เป็นเสื้อขนแกะขนวัวนะคะ เป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคานะลูกค้าจ๋าราคา 6,756 บาทนะคะ น้ำหนัก 16.88 กิโล คิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋ากิโลละ 400 บาทนะคะจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ8-10 ตัว ตกต้นทุนต่อตัว 675 บาทค่ะ คืนกำไรอีกแล้วค่ะลูกค้าจ๋าต้อนรับเดือน 11 เลยก็ว่าได้ ราคาเต็ม 6756 หรือเอาง่ายๆ 6,756 บาทเราว่าคุ้ม สำหรับสมาชิกบัคเอาไปเลยลูกค้าจ๋าในราคา 5,404 บาท จากจำนวนชิ้นค่ะลูกค้าจ๋า8-10 ชิ้นไม่อะไรนะคะ
ต้นทุนค่ะ
ต้นทุนนะลูกค้าจ๋า675 บาทก็ไม่ขาย ขายในราคา 540 บาทเยอะๆค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าหาบักได้ ช่องทางในการติดต่อนะคะ มี LINE Facebook หน้าเว็บไซต์ โทรสอบถาม หรือจะเข้ามาที่หน้างานนะคะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ค่ะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางเป็นช่องทาง Instagram ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ